สรรหาไม่รู้ nai phon สวัสดีครับคลิปนี้มีความน่าสนใจเกี่ยวกับ เมียนมานะครับ พม่าลั่น ระงับการข้ามแดน ท่าขี้เหล็กไทย งดใช้พาสปอร์ตข้ามประเทศ รายละเอียดในคลิป ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์ให้สรรหาไม่รู้ nai phon ด้วยนะครับ ตัดขาดไปเลย รัฐประหารพม่า ลั่นคำสั่งระงับข้ามแดนจากท่าขี้เหล็กไปไทยงดใช้พาสปอร์ตข้ามประเทศ เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะรัฐประหารพม่า ได้มีการออกคำสั่งระงับการเดินทางจากเมืองท่าขี้เหล็ก สู่เมืองแม่สายประเทศไทย โดยใช้หนังสือเดินทาง หรือว่าพาสปอร์ตนะครับตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ประจำด่านสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง ได้ปฏิเสธไม่ให้ผู้ถือพาสปอร์ตข้ามแดนไปยังประเทศไทย คำสั่งดังกล่าวมีผลทันทีโดยไม่มีการแจ้งเหตุผลและไม่มีกำหนดเวลาที่จะกลับมาอนุญาตให้เดินทางได้ การระงับนี้ส่งผลกระทบต่อผู้ที่ต้องการข้ามแดนเพื่อการท่องเที่ยวการรักษาพยาบาลและการศึกษาซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการอนุญาตให้ใช้วีซ่าชั่วคราวหรือพาสปอร์ตในการเดินทางข้ามแดน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งนี้กล่าวว่า พวกเขาไม่ทราบสาเหตุที่ถูกปฏิเสธและไม่รู้ว่าจะสามารถข้ามแดนได้อีกเมื่อใด เช่นเดียวกับผู้หญิงที่ต้องการเดินทางไปทำงานในไทยซึ่งได้รับข้อมูลว่าจะมีการจำกัดการเดินทางสำหรับกลุ่มอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปีขณะเดียวกันมีรายงานว่าคณะรัฐประหาร ได้ออกมาตรการจำกัดการเดินทางออกนอกประเทศ สำหรับชายอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีภายใต้กฎหมายการเกณฑ์ทหารโดยไม่อนุญาตให้เดินทางไปต่างประเทศ จนกว่าจะผ่านกระบวนการเกณฑ์ทหารนอกจากนี้ คณะรัฐประหาร ยังได้สั่งระงับโครงการฝึกอบรมแรงงาน สำหรับการไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกในการขออนุญาตเดินทางออกนอกประเทศ ทำให้ผู้ที่ต้องการไปทำงานต่างประเทศ ต้องเผชิญกับอุปสรรค การระงับการเดินทางข้ามแดนนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการควบคุมการเคลื่อนไหวของประชาชนในประเทศ ซึ่งได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายว่า เป็นการจำกัดเสรีภาพของประชาชน และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ซวยเลยนะครับ <laughs> ไม่ให้มานะครับผม ใช้พาสปอร์ตไม่ได้นะครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ หากท่านมีความคิดเห็นเพิ่มเติมติชม คอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหามาให้ดู nai phon ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ